สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นเกล็ดมังกรนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ ก็ เป็น ไม้ในกลุ่มไม้มงคลนะครับ ไม้มงคล ด้านการเสริมโชคลาภเสริมบารมีนะครับ สาเหตุที่ต้นไม้ต้นนี้ได้ชื่อว่าต้นเกล็ดมังกรนะครับ เพราะว่า ใต้ใบของเขานะครับ มีลักษณะ คล้ายกับเกล็ดนะครับ จึงได้ชื่อว่าต้นเกล็ดมังกรนะครับ โดย ลักษณะใบด้านบนของต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะมีถึงสามสีนะครับ โดยขอบนอกของใบจะเป็นสีเขียวเข้ม และก็จะมีสีเขียวอ่อน ทั่วใบเลย ตามด้วยสีขาวจุดสีขาวตรงกลางใบนี่ครับ ความเป็นสีสันความเป็นหลากหลายสีของใบในใบเดียวนะครับ มีถึงสามสี จึงทำให้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษอีกต้นนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบหนาแข็ง จึงทำให้ทนต่อ อ่า โรคทนต่อแมลงได้ดีนะครับ เป็นต้นไม้ใบแข็งใบหนา ก็ลักษณะลำต้นก็จะลายนะครับ นี่ครับ ลายคล้ายกับเกล็ดเหมือนกันนะครับ สำหรับลำต้น ก็เป็นไม้ ลักษณะในกลุ่มเดียวกันกับต้น เศรษฐีวิลสัน ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ สามารถปลูกได้ดีในดินที่มีความโปร่ง ดินที่มี การระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็จะเป็นดินใบก้ามปูบวกกับกาบมะพร้าวสับ หรือเราอาจจะเติมแกลบลงไปด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถเป็นไม้ที่อยู่ได้ ด้วยดินโปร่ง และก็ สามารถปลูกในที่ร่มหรือในที่แดดรำไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าอย่างของผมนะครับ เป็นการปลูกในที่ร่มเลยนะครับ ทรงก็จะไม่สวยมากเท่าที่ควรนะครับ ทางที่ดีนะครับ ควรปลูกให้โดนแดด รำไรนะครับ อย่างน้อยวันละ สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงประมาณนี้นะครับ สำหรับต้นนี้เลี้ยงในที่ร่มเลยนะครับ ลักษณะใบก็ยังสวยงามนะครับ ก็ถือเป็นไม้ที่สามารถอยู่ในที่ร่มได้นะครับ ซึ่งไม้ที่อยู่ในที่ร่มเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำมากนะครับ เพราะว่า อ่า อยู่ในที่ร่มเนี่ย การ ดึงน้ำมาใช้การ ความต้องการน้ำไม่ได้ต้องการมากนะครับ ดังนั้นก็เป็นไม้ปลูกง่ายอีกตัวนะครับ สามารถปลูกในบริเวณบ้านได้เลย และก็น้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งสักประมาณ อ่า สองถึงสาม ครั้งก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการรดน้ำต้นเกล็ดมังกรต้นนี้นะครับ อ่า ต้นเกล็ดมังกรต้นนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกในข้างต้นนะครับ เป็นไม้ในกลุ่มไม้มงคลนะครับ ก็ปลูกเพื่อเสริมโชคลาภเสริมบารมีนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เชื่อกันว่าถ้าปลูกจนเขามีดอกนะครับ ปลูกจนต้นนี้มีดอกก็ ลักษณะก็คล้ายๆกับต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ก็คือปีหนึ่งจะให้ดอกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้ถ้าเขาโตเต็มที่หรือโตพอสมควร นี่ครับ เมื่อเขามีดอกนะครับ ก็มีความเชื่อกันว่าผู้ปลูกหรือคนในบ้านก็จะมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ อย่างที่ พบเห็นนะครับ ก็เขาอาจจะนับใบและก็นับดอกนะครับ แล้วก็จะได้ตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะครับสำหรับต้นเกล็ดมังกรต้นนี้นะครับ เนี่ยครับ ความสวยงามและความแปลกของใบของเขานะครับ จึงทำให้ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นที่นิยมเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับ ซึ่งราคาก็ยังถือว่าไม่ต่ำมากนะครับ ราคาก็ยังสูงพอสมควรนะครับ อย่างต้นขนาดนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยเลยนะครับ นี่ครับลำต้นขนาดนี้ ซึ่งความสวยงามก็จะอยู่ที่ใบและก็ก้านใบนะครับ ก้านใบก็จะลาย ส่วนใบก็จะมีถึงสามสีนะครับ ความพิเศษก็จะอยู่ที่ใต้ใบนะครับ ใต้ใบจะมีความเป็นหยัก มีความแปลกกว่าต้นไม้ตัวอื่นๆ ต้นไม้ต้นนี้จึงได้ชื่อว่าต้นเกล็ดมังกรนะครับ ก็เป็น ไม้อีกต้นนะครับที่มี ใบสวยแปลก ก็อยากแนะนำให้ลองหามาปลูกกันนะครับ ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ก็ยัง ไม่ได้แพร่หลายมากในบ้านเรานะครับ เป็นไม้ ก็พอหาหายากพอสมควรนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้ ก็ฝาก ต้นไม้ต้นนี้ลองหามาปลูกดูกันนะครับ ความสวยงามเนี่ย ความสวยแปลกความสวยงามเนี่ยไม่แพ้ต้นอื่นๆเลยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ